พามาดูเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ เหรียญนั่ง นี่ ประมาณนี้ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ รุ่นคูณมหาเศรษฐีเก้าบารมีนะครับ นี่เลยครับทุกคน อาจจะไม่ชัด นี่ ออกวัดเขาวงหนองม่วงนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ เหรียญนั่งพัดยศนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ